ไป
ครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ไปพบกับกระแสคู่จิ้นเรื่องนี้ครับเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
กระแสคู่จิ้นเรื่องนี้เหรอฮะ
ก
ไอ้เราตอบ็เองก็คงไม่ได้นะครับ ก็ต้องถามพี่ๆนั่นแหละครับ ว่าเป็นยังไงบ้างได้ดูกันหรือยัง
จากที่เราได้ยินไง
จากที่
ใช่
จากที่เราได้ยิน
เราได้ยิน feedback
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
เขาก็ชอบเคมีของเราในเรื่องอะไรเงี้ย
feedback เป็นไงบ้างครับ
แล้วก็แฟนคลับต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
โอ้ยจริงฮะอันนี้ ตอนเนี้ยในประเทศผมเห็นยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีคนแบบมาติดตามบ้างละแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเยอะมากจริงๆ
อืม
เยอะแบบงงเลยนะว่าไปออกตรงนู้นได้ยังไง
ใช่ใช่
เออ เขาไปดูแบบเขาไปรู้จักเราได้ยังไงอย่างเงี้ย
เราก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์กันว่ามีประเทศไหนมาคอมเมนต์เราบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ โอ้แปลยากเลยครับบางทีภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
ประเทศไหนบ้างที่เราได้ feedback มา
เท่าที่เห็นนะ มีบราซิล ฟิลิปปินส์อินเดียอินโดนีเซียเออใช่
แถ บลาตินอเมริกาใช่ไหม
แถวเพื่อนบ้านก็มีนะ แถวลาตินนู่นไปเลยก็มีนะครับ
อันนี้สองคนมาเจอกันเรื่องแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างจากวันแรกจนถึงวันนี้
เออเป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> มีบางอย่างคล้ายๆกัน
บางอย่างคล้ายๆกันครับน่ารักครับ
อ่าใช่
น่ารักเหมือนกัน
น่ารักน่ารักเหมือนกันอ่าน่ารักเหมือนกัน
<laughs> ครับนิสัยดีเหมือนกัน
อืม
ครับ
หน้าตาดีเหมือนกัน
ใช่ครับ ชอบทำอะไรเหมือนกัน
ขี้เล่นเหมือนกัน อ่าใช่
ฮะ
ความสนิทสนมมันแค่ไหนคะ
มันก็มากขึ้นแหละครับตามเขาเรียกว่าตามวาระตามเวลานะเรา
ตามวาระ
ตามวาระก็ตอนแรกก็เจอกันก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกันเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยสนิทกันแต่พอถ่ายถ่ายไปถ่ายไปปั๊บก็เริ่มเห็นแบบเห็นมุมนู้นมุมนี้อยู่ไปจนจบเรื่องก็เห็นทุกซอกทุกมุมเนี่ยครับ
<laughs> ใช่
ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกันกี่ปีรวมๆแล้ว
ใช่
โอ้โหเป็น
ปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่งครับตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วก็เจอกันแทบทุกวันเลยครับเพราะว่าถ่ายกัน
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เกือบทุกวันเนอะแล้วก็
ใช่ก่อนนั้นก็เวิร์กช็อปครับ
อืมใช่
ความรู้จิตรู้ใจกันทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง
ก็เคยนะเคยเล่นเกมที่แบบว่าทายใจกันนะก็ถูกซะถูกเยอะนะ
ใช่ ใช่
ประมาณแบบ7 8 ใน
90%
10อะไรประมาณนั้นเลย
โอเค
อ่า
แสดงว่ารู้ใจกันทั้งคู่
ใช่ครับ อย่างเช่นถามตอนเนี้ยเนี่ย
ยังสีเหลือง
อย่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แล้วอย่างนี้เวลาเข้าฉากด้วยกันอย่างเงี้ยเรามีเขินกันบ้างไหมคะแรก
อย่าเล่นดีกว่า โอ้แรกๆก็เขินนะครับ
เขินครับ
แรกๆเขินตอนนี้อะตอนนี้ก็ยังเขิน
มันไม่ตอนนี้ก็คือ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังเขินครับ
ฉากคุกกี้ของเรามันเยอะประมาณไหนอะคะ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ใช่ ใช่มัน แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีเนาะหลังๆมาหลัง EP 5ไปหรือเปล่าที่จะเริ่มแบบว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้น
จริงๆตั้งแต่ 4-5เนี่ยแหละ
ประมาณนั้นครับ
หนักหน่วงประมาณไหนคะ
หนักสุดคือ EP สุดท้ายครับ
บอกไม่ได้
<laughs> ไปรอดูครับ
บอกไม่ได้แต่รู้ว่าหนักหนักมาก
หนักครับ
เฮ้ยไม่มากไม่มาก
ไม่มากเหรอ
หนักหนักเฉย
อ่าโอเค แซบเวอร์ครับ
กว่าจะถึง EP ท้ายนี่คือหายเขินกันแล้วใช่ไหม
ประเด็น
ๆก็ไม่นะ
ก็ยังมีเขินบ้างยังมีเขินบ้าง
ด้วย ใช่ใช่ใช่ไทยก็เขินอีกแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แต่ความที่โขก็คือเขาจะค่อนข้างจะลึก มันจะ
เออค่อนข้างจะเรียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างจะเลียวจะลึกด้วย
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับ เขาก็จะเน้นแบบว่า ความรู้สึกใช่ความรู้สึกจริงๆเนี่ยไม่ได้แบบ
สมจริง
fake ไม่ได้แบบเล่นด้วยท่าทางอะไรเงี้ยเล่นมาจากข้างในอะไรเงี้ยครับแบบพยายามให้เราแบบมี inner มี background อะไรมาเงี้ยครับก็
อันนี้พี่ถามหน่อยมันมีข่าวมา ว่าแบบว่าเหมือนแบบว่า
มีข่าวคู่จี้พระเอก
พระเอก
ของน้องๆนะครับทีมนักแสดง
เออว่าเกินจิ้นจนเกินจริงอะไรแบบนี้ใช่คู่เราหรือเปล่า
<laughs> ใช่คู่เราหรือเปล่ามันเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้สิใช่
เรา
โอ้
ใช่หรือเปล่ามันจะ
สัพเพพุทธาสัพเพ
ทำไมถึงว่าใช่อะเขาเป็นข่าว
ไม่
ธัมมาสัพเพ
ว่าไงอะครับ
ถึงข่าวยังไงครับ
เขาบอกว่าตัวอักษ
สังฆาสัพเพเทวาพระปัตตาปัจเจกานันเตพละ
เป็นเป็นอักษรย่อ
อักษรพยัญชนะตัวเดียวกันจิ้นกันจนเกินเลยแบบ
อรหันตโนเตเตนะพระ
อะไรอย่างนี้
นี้
อ้าว
เทโส
แอบไปกุ๊กกุ๊ก
เกินเลย
นาคา
กิ๊กกิ๊ก
แบบ
ลายา
กัน
เกินเลยแบบไหนอะ
วิสาพุทธาพุทธ
แล้วเราก็ตัวเดียวกันด้วยไงประเด็น
เออ
ขอลาผู้พันธัญญาหารของสมเด็จ
มีคู่อื่นอีกไหมอะ มีคู่อื่นอีกไหมครับ
เออเดี๋ยวพี่ช่วยนึก
ท่านองค์นี้เป็นของมงคลผู้ที่ได้
ได้เห็นข่าวนี้บ้างไหมคะ
ได้เห็นข่าวนี้หรือยัง
รับไปรับประทานเป็นยารักษาโรค
มีคนส่งมาให้ดูบ้างครับ
เออ
พูดได้ยินผ่านมาครับแต่ก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดว่า
ให้สมพระเกียรติในคำอธิษฐาน
ก็
เขาพูดยังไง
นะครับเป็นมงคล
อาจจะเป็นข่าวลือ
ทุกท่านทุกคนที่ได้รับของต่าง
หรืออาจจะเป็นเราก็ได้
ยังไงสรุปยังไง
ๆมาของแล้วแจกของได้ดีนะครับขนมมงคล
ไม่ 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 ไม่รู้ครับ
มีมูลไหมมีมูลไหม
ไม่รู้ครับ
ว่าพอมันมีอักษร
มีมูลไหม
น้องๆนะครับดารานักแสดงนะครับ
เหมือนกันคนก็เลยพุ่งมาที่คู่เราอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้ครับ
แล้วก็ทีมงานนะครับนะฮะ
อาจจะเป็นคู่อื่นนะครับ
อาจจะไม่ใช่เราหรอกเพราะว่าเราก็
เข้ามา รับ
เราสนิทกันนะเรา
ของมงคลหยิบได้เลยนะฮะหยิบได้เลยนะครับ
อ่า
เป็นเพื่อนสนิทกัน
บนประพิธีนะครับ
ครับ
ทานได้เลยครับนะฮะ
แต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกด้วยกันเนี่ยมีแบบ
ทองหยิบทองหยอดนะครับอะไรทองทองไข่ต้มนะครับมงคลทุกอย่างนะครับที่อยู่บนประ
สนิทกันกอดคออะไรให้มันดูแบบคนเข้าใจผิดอะไรแกล้งไหม
มันเข้าใจผิดแล้วก็ปกติใช่ไหม
พิธีนะครับนะฮะ
มันก็ตอบยาก
เวลาเดินไปข้างนอกเราก็เดินเนี่ยเฮ้ยไปไปเนี่ยมันก็ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเดินอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ก็ตอนนี้นะฮะขออนุญาตเป็นน้องๆนะครับแล้วก็สื่อนะครับนะฮะที่จะเข้ามาตรงโต๊ะประรำพิธี
<laughs> อันเนี้ย
อาจ
แล้ว
ก่อนนะ
จะไม่มี
มี
ครับนะฮะ
เลย
ไหมไม่มี
ไม่น่ามีนะ
FC นะครับเดี๋ยวรอสัก
ไม่น่ามี
ฮะไม่น่ามี
ครู่หนึ่ง
แล้วเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหม
นะฮะ FC รอสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะรอแป๊บเดียว
ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมีคนเห็นปะเราก็ใส่แมสกัน
นะฮะเดี๋ยวขอให้ทาง น้องๆนักแสดงก่อนนะครับป้า
ใช่หรือว่าจะมีตอนเราถอดแมส
จัดสักครู่เดียวนะครับนะฮะ
เอ๊ะหรือว่าแอบแล้วแล้วไม่เนียน
ไม่เราก็ไม่ได้แอบนะเราไปไหนเรา
เออไม่แอบ
คือใช่ก็ไป
ไม่รู้จะแอบทำไมเราก็ไปปกติเนาะอืม
แต่ข่าวมันค่อนข้างจะแบบว่า
ไข่ต้มดีนะครับไข่ต้มนะครับมงคล
แต่เขามาทาง
ความ
นะครับ
บวกนะ
สัมพันธ์กัน
ทิ้งมาเลย
ดี
ข่าวมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทางบวกมันแค่บอกว่าพูดถึงความสัมพันธ์เฉย
อ่าก็เป็นก็ดีครับเป็นความสัมพันธ์ที่
นี่เลยครับเข้ามา
ก็ดีครับ
ล้อมๆเลยครับ
ดีครับในเรื่องก็ดีนอกเรื่องก็ดี
ล้อมๆโต๊ะเลยฮะ
นอกเรื่องมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม
กล้วยทุกอย่างดีหมดต้องบอกว่าทุกอย่างดีหมดนะฮะ
อุ้ย
ทำอะไรก็ค่อยกล้วยนะฮะ
ๆจับมือกันก่อนสิ
อ่ะว่าไงครับ
ส้มก็ดีครับไข่
อ่ะตอบเลย
เพราะว่าแฟนๆเขาก็เชียร์
ต้มก็ดีนะฮะ
เป็นแฟนๆเขา
จิ้น
เขาจิ้
เชียร์
จริงเหรอ
นกันไง
กันอะไร
ดี
เขาจิ้น
เขา
อย่างเงี้ย
ทุกอย่างดีทุกอย่าง
ถึงขั้นขนาดนั้นแล้วเหรอฮะ
ดีทุกอย่าง
ใช่ใช่
อืม
อืม
สมัยนี้แล้วเนาะมันก็จริงๆก็อะไรก็เป็นไปได้นะครับแต่เราไม่ได้บอกนะว่าเราจะเป็นไปได้
นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะ เปิดโอกาสให้นะครับ
<laughs> แต่หมายถึงว่าอะไรก็เป็นไปได้แล้วเราก็
สื่อนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ได้ปิดอะไรทั้งนั้นเราก็
แขกอื่นๆนะครับนะฮะแขกอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับแต่ณตอนนี้ขออนุญาตนะครับดาราแล้วก็ผู้สื่อข่าวก่อนนะครับ
ถ้าอะไรมันจะเป็นก็ให้มันเป็นไปครับแต่ว่า ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็น <laughs> ตอนนี้ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ
อ่าใช่ใช่
นะฮะ
เออ
มันก็เริ่มมีแบบเหมือนแฟนคลับบ้านคู่อะไรเงี้ยแบบว่าเริ่มแบบแชร์ moment ของพวกเราอะไรแบบนี้คนก็เลยแบบยิ่งคิดไป
ผมยังไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นนะ
อ่า
ช่วงนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะ
เห็นหรือยัง
มีเห็นบ้าง
ครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เอาเหรอ ส่งมาให้ดูบ้างดิ
เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญที่โต๊ะประรำพิธีนะครับนะ
แต่ว่าเราดูไม่ค่อยซีเรียสกับข่าวที่ออกไปเท่าไหร่
ไม่
ไม่นะ
นี้อาจารย์
ซีเรียส
ครับไม่ไม่ไม่
ลาของเรียบร้อยแล้วนะครับมา
ไม่มีอะไรให้ซีเรียสครับ
ข่าวลือก็เป็นข่าวลือนะแบบนี้
รับของมงคลกันนะครับ
ข่าวลือข่าวลือฮะ
หรือไม่อาจจะเป็นคู่อื่น
ใช่ครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะทางทีมของ
อะไรลือก็ลือไปอะไรจริงก็จริงไปนั่นแหละครับตามนั้น
แต่หลังจากนี้พอเวลาเราไปไหนด้วยกันต้องแบบเรียก
พี่พลนะครับก็จะจัด
ระวังมากขึ้นไหมอะไรอย่างนี้
นะฮะสิ่งต่างๆนะครับเพื่อส่งมอบให้กับนะฮะ
ไม่นะครับถ้าเกิดแบบว่าใครเจอเราอะ
ดาราศิลปินนะครับและผู้สื่อข่าวนะ
ขอถ่ายรูปได้
ทักเลยดีกว่า
ครับเป็นของขวัญนะครับให้
อ่า
เออเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ
กับ ญาติพี่น้องนะฮะที่บ้านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมี
แล้วถ้าเราเห็นว่าใครแบบแอบถ่ายเราก็จะวิ่งไปหาเขาเลย
เออ
<laughs> วิ่งไม่ให้ถ่าย
<laughs> วิ่งไม่ถ่าย
ที่ไม่ถ่ายเออ
อ๋อ
โอเคจ้าขอบคุณคร
โอเคค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปลูกถ่ายรูปก่อน